ค่ะมื้อนี้มาทักทายอยู่หน้าสถานีรถไฟนะคะของzermatt นะคะ ที่เราจะไปดูแมทเทอร์ฮอร์นนะคะพี่น้องจ๋าค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สิมีรถตุ๊กๆเขาเจ้ารถบริการเป็นตุ๊กๆพี่น้องนักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ วันนี้อากาศดีมากเบิ่งแหน่พี่น้องเอามาเลาะมาเที่ยวนำกันพี่น้องจ๋า zermatt นะคะ ขึ้นไปดูภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นกันค่ะ เป็นร้านขายของฝากนะคะ หน้าสถานีรถไฟเด้อพี่น้องด้านฝั่งนู้นก็เป็นภูเขานะคะ โรงแรมเราก็อยู่ฝั่งนู้นค่ะ อันนี้เราก็เจอ
Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a?
<laughs> อัน นี้เรามาเจอนักท่องเที่ยว
Qu'est-ce qu'elle a? T'as vu?
เออ นักท่องเที่ยว <laughs>
Sur le quai, il y a.
นี่พี่น้อง อันสถานีรถไฟเขาเจ้าเนาะ มาจากเมืองตาสก็สิมีทุกภาษาเลยเนาะ มีภาษาไทยด้วยนะ Welcome แล้วก็ยินดีต้อนรับ Benvenuti ภาษาฝรั่งภาษาอิตาลีพี่น้องเบิ่งมีทุกภาษาเลยนะคะ เขาจัดการการท่องเที่ยวได้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง เวลาลงรถมาเขาก็จะมีรถไฟมา มีแท็กซี่ มีทุกอย่าง เพราะว่าเมืองนี้เขาzermatt บ่สามารถขับรถได้เด้อพี่น้อง เขาบ่มีรถยนต์ค่ะ มีแต่รถส่วนตัวต้องจ่ายภาษีแพงมากเลยนะคะ เขาก็เลยบ่ค่อยมีรถกัน อันนี้ก็เป็นรถไฟที่เราต้องนั่งไปเมืองตาสนะคะค่ะข้างบนยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ข้างบนดูสิ ข้างล่าง เขาเป็นแบบนี้ แต่ข้างบนเขาเป็นน้ำแข็งค่ะ อันนี้จะให้ดูหินเด้อพี่น้อง หินที่โลนมาจากข้างบนเขาสูงๆนะคะ เบิ่งค่ะ ก้อนหินนะคะ เรียงรายเต็มไปหมดเลย นั่นคือก้อนหินนะคะเห็นบ่นี่ค่ะ ตกลงมาจากข้างบนค่ะ
Regarde, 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 regarde là. Filme-la, tu rates quelque chose pour la vidéo. Regarde,
<laughs>
regarde,
น้องนีน่าจักแม่นย้าน หยัง
Parce qu'elle voit l'eau, elle voit l'eau qui bouge.
เห็น น้ำไหล ย้านน้ำไหล อุ๊ยๆๆๆๆอุ๊ยอุ๊ยๆย้านย้านย้านกลัวอะไรนีน่า <laughs> ผีเสื้อลูกผีเสื้อย้านนะไม่กลัวลูกไม่กลัว อันนู้น เอ้ย บอกลูกไม่กลัวแม่จะเลยเอาลูกอะ น้ำมันเย็นเย็นเย็นเจี๊ยบเลยนี่นะ ต้องมาหมด เจี๊ยบ เอาลูกอะ โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย เอาลูกอะ โอ้ยทำไมไม่ลงไปกินเองนี่นะไม่ลงไปกินน่ากลัวอะไรลูกอะเอาก็อามที่ปะหน้ามาเร็วๆยิ่งเย็นอยู่เนี่ย พอแล้วใช่ไหม โอ้ย เย็นเจี๊ยบเลย พี่น้องกะนี่กะมาจอดข้างทางเนาะเอาให้น้องนี่น่ะ มาเข้าห้องน้ำค่ะ หม้องนี้ก็เป็นภูเขาสวยๆวิวสวยๆค่ะเป็นเทือกเขาแอลป์นะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งข้างบนก็ยังมีน้ำแข็งอยู่ข้างล่างก็เป็นธารน้ำใสเย็นอันบ่แม่นใสเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นสีขุ่นๆเพราะว่ามันเป็นสีปูนพี่น้องเพราะว่าแถวนี้สิเป็นหินแบบหินปูนนะคะเห็นบ่ทรายแบบปูนเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นเทือกเขาแอลป์ใหญ่อีหลีพี่น้องนี่ค่ะ ฝั่งทางพู้น ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะพู้น เดี๋ยวเราไปดูกันเราอะจอดทุกป้ายไม่ได้นะลูกไปหาป๊าป๊าไปป๊าป๊าไป เออเก่งลูกเก่ง พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง
C'est la même chose, hein.
ตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ เทือกเขาแมทเทอร์ฮอร์นนะคะพี่น้อง ไปนี่นะไปกลับบ้านไป กลับบ้านไปเราตอนนี้ ทักทายบรรยากาศตอนค่ำพี่น้องจ้ะ เบิ่งค่ะ สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องเทือกเขาเนาะค่ะ เอาบรรยากาศตอน4 ทุ่มมาให้พี่น้องดูนะคะ นี่ค่ะ บนเทือกเขาแอลป์นะคะ เบิ่งงามอีหลี ค่ะ บรรยากาศตอน4 ทุ่มพี่น้องจ้ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ทันได้มืดเนาะค่ะ บนเทือกเขาก็งามงาม อันนี้ถ่ายจากบรรยากาศโรงแรมเด้อพี่น้อง เอามาให้เบิ่งค่ะ นี่ไฟตามเทือกเขาก็สิมีประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า สวยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้พวกเจ้าเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมือง zermatt นะคะพี่น้องจ๋า บรรยากาศประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ตอนนี้ 4 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เอา ล่ำลาพี่น้องไปโดยบรรยากาศนี้เด้อค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะพี่น้องจ๋า แต่สวยตอนเป็นกลางคืนนะคะ อาจสิมองบ่เห็นชัด แต่ว่าก็สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า